อัปเดตนะคะการเติมเงินบัญชี IG บัญชี Instagram นะคะหรือการชำระเงินต่างๆนะคะบน IG เนาะวันนี้เข้ามาแบบ wrap up ให้กับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ามีคำถามเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับการชำระเงินหรือว่าการเติมเงินอะไรนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าเหมือนปีนี้น่ะมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเรื่องการชำระเงินการชำระค่า ad นะคะวันนี้โค้ชแอ้เลยมาทำคลิปตอบให้กับทุกคนแต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามโค้ชแอ้ไว้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าคลิปโค้ชแอ้นะเวลาที่อัปเดตอะไรมานะโค้ชแอ้จะค่อนข้างรวดเร็วเนาะเกี่ยวกับเทรนด์อะไรต่างๆนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะจะได้อัปเดตก่อนคนอื่นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะไปนะคะให้กับทุกคนเลยนะคะวันนี้ทำเป็นสไลด์นะแนะนำนะคะใครที่ยังงงอยู่ยังสงสัยอยู่นะคะเดี๋ยวโค้ชแอ้จะพูดช้าๆนะคะทุกคนแล้วก็พยายามที่จะ ไปเป็นสไลด์นะคะทุกคนใครที่อยากได้สไลด์อันนี้นะคะแนะนำนะให้กดลิงก์ LINE OA นะคะทุกคนนี่ข้างบนนี้มาขอสไลด์ตัวนี้ได้เลยนะคะก็คือมาขอลิงก์นะบอกแอดมินเลยว่าอยากได้ลิงก์ของสไลด์ของคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินนะจะทำการส่งลิงก์ให้นี้ฟรีนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับกฎใหม่ของ IG นะคะ เริ่มเลยละกันนะคะโอเค กฎใหม่ของ IG นะคะการเติมเงินการจ่ายค่า ชำระเงินต่างๆค่าโฆษณาต่างๆนะคะอันนี้ใช้ได้ทั้งบัญชี Facebook แล้วก็บัญชี Instagram นะคะคือเพราะว่ามันเป็นบริษัทเดียวกันเดี๋ยวโค้ชแอร์จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นอัปเดตกฎใหม่เป็น policy ใหม่ตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละก็คือใช้ได้ตั้งแต่ปีวันที่3มกรานะคะก็คือข้อ C เนี่ยก็คือเขาจะพูดถึงว่าอนุญาตเนี่ยเราต้องเป็นอนุญาตให้ Facebook เนี่ยเขาตรวจเครดิตบูโรนะคะก็คือใครที่ค้างบัญชีเกี่ยวกับค่า ad อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเช็คตรวจถ้าเราใช้ชื่อเราในการยิง ad อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีเครดิตในการยิง ad คือเราก็ ต้องยอมรับในกฎข้อนี้ก็คือเราจะต้องโดนตรวจเรื่องเครดิตบูโรถ้าเราค้างชำระบ่อยๆนะคะก็คือเขาก็จะส่งไปตรวจกับประเทศไทยของเรามันก็จะเป็น process เดียวกันนะคะส่วนข้อดีเนี่ยก็คือ ถ้าบัญชีโฆษณาเราโดนแฮ็ก บัญชี Facebook บัญชี IG โดนแฮ็กเราจะไม่ได้รับการคืนเงินนะคะทุกคนอันนี้มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องเขาเรียกว่าทำ 2 FA นะคะก็คือเราต้องปกป้องบัญชีของเราเองนะคะรวมถึงบัญชีโฆษณาของเราด้วยนะคะวันนี้นะคะถ้าเราเติมเงินไปแล้วบัญชีเราโดนปิดปุ๊บอย่างนี้นะคะโค้ชแอร์คิดว่าเนี่ยไม่น่าจะได้เงินคืนนะคะวิธีการที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ยิงแอดไปแล้วก็เหมือนแบบใช้ไปเท่าไหร่ก็โดนตัดคือเราต้องค่อยๆรักษาบัญชีรักษาเครดิตของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ผูกบัญชีบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายโค้ชแอจะพูดถึงว่าโค้ชแอจะแนะนำให้ใช้ บัญชีบัตรเดบิตอันไหนบ้างบัตรเครดิตที่ไหนบ้างถึงจะตัดเงินแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะโอเคส่วนข้อ E นะคะก็คือเราสามารถเติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ที่ ยิงแอดไปเนาะเวลาเราเติมเงินเนี่ย default ของตัว IG เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่600บาทแต่จริงๆเนี่ยถ้าสมมติเรายิงแอดอยู่ที่200บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็สามารถใส่ไปที่200บาทได้แต่บัญชี IG เนี่ยเขาเนี่ยจะดูเกี่ยวกับว่าสมมติวันละ200ใช่ไหมแล้วเราใช้กี่วัน200คูณ3วันก็อยู่ที่600เราต้องเติมเงินอยู่ที่600บาทนะคะทุกคนนะบัญชี IG เราถึงจะวิ่งนะคะทุกคนโอเคถัดมานะคะ ถัดมานะคะ ถัดมา ถัดมานะคะก็คือ เราข้อ E นะคะก็คือ ข้อ F นะคะก็คือถ้าสมมติบัญชีเนี่ยเราหยุดบัญชีเครดิตเราหยุดเนี่ยถ้าเราจะหยุดบัญชีโฆษณาของเราคือจะหยุด ad ของเราเนี่ยนะคะก็คือเงินจะถูกคิดก็คือเวลาที่เรายิง ad เนี่ยมันจะคิดทีละ24ชั่วโมงใช่ไหมคะทุกคนก็คือใน24ชั่วโมงเนี่ยก็คือจะคิดค่า ad 200 300 400 500ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือจะทำให้เวลาที่เราหยุด ad เนี่ยก็คือเขาจะประมวลผลค่า ad ย้อนหลังสังเกตว่าเราหยุด ad วันนี้ ad เราจะวิ่งต่ออาจจะอีกภายใน24ชั่วโมงนะคะทุกคนเราจะไม่สามารถที่จะหยุดได้ทันทีนะคะก็คือเขาจะประมวลผลใช้เวลาในการประมวลผลรวมถึงวันนี้นะคะรวมถึงเวลาที่เราขอ เวลาเราโปรโมท IG ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเรากดโปรโมทไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เวลาในการ process ไม่เกิน24ชั่วโมงถ้าใครที่เกิน24ชั่วโมงนะคะก็แสดงว่าบัญชี ad คุณมีปัญหาแล้วนะคะทุกคนอันนี้ส่วนมากจะไม่เกิน24ชั่วโมงนะคะ ถัดมานะคะทุกคน ข้อ H อันนี้สำคัญมากๆเวลาใครที่ค้างชำระใช่ไหมคะเราจะสังเกตเลยว่าถ้าสมมติเราจ่ายเงินเกินเนี่ยเราจะโดนดอกเบี้ยเดือนละ 1% สังเกตสมมติเรายิง300บาทอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราแบบเกินวงเงินที่เราอ่ะต้องชำระแล้วเนี่ยเราจะเสียดอกเบี้ยอันเนี้ยโค้ชแอกเจอมากับตัวแล้วนะเพราะว่าลืมชำระบัญชีบางบัญชีไปก็โดนค่าดอกเบี้ยไปด้วยนะคะทุกคนอันนี้สำคัญมากๆเนาะแล้วก็ข้อ I เนี่ยก็คือพูดถึงบางบัญชีเนี่ย จะมี 2 แบบ อันนี้ข้อ I เนี่ยสำคัญมากๆ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะอธิบายให้เห็นภาพอีกทีหนึ่งก็คือข้อ I เนี่ยก็คือบัญชีโฆษณานะคะ จะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบ Advertiser Balance ก็คือต้องเติมเงินไปก่อนนะคะ ก็คือส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คือคุณต้องเติมเงินไปก่อน แอดคุณถึงจะวิ่งได้ คุณต้องเติม 200 300 400 500นะคุณถึงจะวิ่งได้นะคะ แล้วก็พอเราใช้วิธีการนี้ก็คือเราจะขอคืนเงินไม่ได้นะคะ ก็คือเติม 600 เติม 1,000 เติม 10,000 เนี่ย คุณก็ยิงแอดได้แค่นี้เท่านั้น แล้วขอคืนเงินไม่ได้นะ อันนี้คือกฎเลยนะคะ ทุกคน บางทีทุกคนชอบแบบมาถามเนี่ยว่าโค้ชคะเนี่ยยิงแอดไปแล้ว แล้วเหมือนเราเติมเกินไปนู่นนี่นั่นขอคืนได้ไหม ขอคืนไม่ได้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าใจข้อนี้นะ ส่วนข้อ J เนี่ยก็คือบัญชีโฆษณาเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 แบบนะคะทุกคนก็คือเป็นแบบผูกบัตรเครดิตนะคะ แต่มีวงเงินนะในการยิงแอดสังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะค่อยๆพัฒนานะคะทุกคนในการแบบว่า limit ของแต่ละบัญชีก็คือเริ่มต้นที่ 750 อย่างเงี้ยนะคะ 250 750 1,250 แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามเครดิตของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าไม่มีเครดิตเลยก็คือต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะสามารถยิงแอดได้นะคะ ก็คือสรุปเลย ปีนี้ยิงแอด IG ยิงแอด Facebook นะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่าเราต้องจ่ายเงินก่อน ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต แล้วก็ถึงแม้เรามีเครดิตมีผูกบัตรเครดิต เราก็มีวงเงินนะคะในการยิงแอดนะ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะ มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมติเราเกินวงเงินที่เขาให้ไปแล้วนะคะ เราอาจจะต้องมีเอกสารอะไรยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลย วิธีการเช็คนะคะ ทุกคนวันนี้จะมาสอนวิธีการเช็คที่โค้ชแอร์แคปมาให้กับทุกคนดูนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มาที่คำว่าการชำระเงินค่าโปรโมทนะคะนี้นะคะ การชำระเงินค่าโปรโมทนะคะ ทุกคนมาเช็คตรงนี้ใช่ไหม แล้วพอเรามาเช็คเนี่ย แล้วเราก็มาที่คำว่าคำสั่งซื้อและการชำระเงินนะคะ สังเกตเลยนะคะ ในทุกๆบัญชี ถ้าเราเชื่อมบัญชี IG แล้วนะคะ ทุกคน มันจะมีบัญชีที่เป็น Instagram นะคะ แล้วก็มีบัญชีที่เป็นบัญชี Facebook นะคะ สองบัญชีนี้มันมีข้อแตกต่างยังไงบ้างนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ถ้าเป็นบัญชีเติมเงินบัญชีที่ผูกกับ Facebook นะคะ อันนี้คือ Facebook นะ ก็คือเราจะสามารถเติมเงินได้นะคะ ก็คือมีวิธีการเติมเงินได้หลายแบบเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการชำระเงินทุกคน อันนี้เราสามารถกดไปที่ศูนย์ขอความช่วยเหลือผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ผ่านตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเรา เติมเงินผ่านบัญชีโฆษณา Facebook นะคะทุกคน อันนี้เราต้องเชื่อมบัญชี IG กับ Facebook ก่อนนะคะ นี่มันจะสามารถเติมเงินได้หลายแบบนะคะ มากกว่าในบัญชี IG ก็คือสามารถเติมได้แบบบัญชีกสิกร เติมแบบว่าผูกกับกสิกรเติมได้เลยนะคะ แล้วก็เติมผ่าน QR code ก็เติมได้ แล้วก็ผ่าน True Money ก็ได้นะคะ ปกติหลายๆคนเนี่ยจะเห็นเลยว่า default ส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่ 600 บาทนะคะทุกคน แต่อันเนี้ยโค้ชแอ้ลองใส่ 200 บาทให้ทุกคนดูนะ มันก็สามารถยิงแอดเดทเติมเงิน 200 บาทอันนี้ได้นะคะ เห็นไหมผ่านบัญชีนี้ อันนี้โค้ชแอ้เติมผ่าน ตัว K Plus ก็คือ ชำระเงินผ่านตัวกสิกรนะคะโค้ชแอ้บอกเลยว่าเวลาเติมเงินแบบนี้ทุกคนบางทีถ้าอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยมีปัญหาหรืออินเทอร์เน็ตเราช้า หรือว่าเครื่องเราช้านะทุกคนจะเติมเงินวิธีการนี้ยากนะ ถ้าเติมผ่านตัวแอป IG นะคะ อันนี้ก็คือเราเติมผ่านมือถือมันจะยุ่งยาก แต่ถ้าเราสามารถผูกบัญชีโฆษณาเนี้ยเร็วปุ๊บปั๊บเรายิงผ่านคอม เพราะอันนี้เราทำผ่านมือถือ มันจะใช้ process ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างนานนะคะทุกคน อันนี้ต้องบอกทุกคนเลยเนาะ เสร็จนะคะ ถัดมาเราเติมเงินบัญชีผ่าน Facebook แล้วนะคะ ถัดมาอันนี้ก็คือเป็นบัญชีโฆษณา Instagram นี่ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือ ในบัญชีการยิงแอดของเรามันจะมี 2 แบบก็คือ ตอนที่เรายิงแอดครั้งแรกเนี่ยเขาจะถามเลยว่าจะให้ผูกกับ Facebook ไหม หรือจะใช้บัญชี IG อันนี้ยิงแอด หรือจะใช้บัญชีอันนี้Facebook อันนี้ยิงแอด เขาจะถามเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะกระจายความเสี่ยง เราก็สามารถนะแยกบัญชีได้ เราอยากเพิ่มเครดิต เราอยากมีเครดิตอันนี้นะคะ เวลาที่ ข้อดีของยิงเอาบัญชี Facebook นี้ยิงก็คือ Facebook นี้เวลาเราเติมอันนี้นะคะ เราสามารถยิงได้หลาย IG ถ้าเราเป็นแอดมินอันนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าเราเติมเงินบัญชีนี้บัญชีเดียว บัญชี IG อันนี้อันเดียว เราจะยิงได้เฉพาะ Account นี้ Account เดียวนะคะทุกคนอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ ถ้ายิงผ่าน Facebook จะยิงได้หลายบัญชี IG ถ้าเราเป็นเขาเรียกว่าเราเป็นแอดมิน ในบัญชี IG นั้นนะคะทุกคนอันนี้นะ ข้อดีก็คือ Facebook นะคะ เราจะสามารถเติมเงินแบบได้แบบหลากหลายนะคะทุกคนเห็นไหมอันนี้แบบนี้นะ ถ้าเราผูกนะ ส่วนเติมเงินบัญชี IG วันนี้นะคะ โค้ชแอ้จะแนะนำให้ทุกคนนะ เนี่ย เวลาที่เราใช้บัญชี IG ในการยิงแอด มันจะไม่สามารถเพิ่มวิธีการชำระแบบอื่นได้ มันจะได้เฉพาะบัตรเดบิตกับ PayPal เท่านั้น เห็นไหม มันจะได้2แบบแบบนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่งงทุกคนให้หยุดดูแล้วก็ไปดูหลายๆรอบนะคะทุกคน อันนี้คือโค้ชแอร์ค่อนข้างจะทำสไลด์มาแบบว่าละเอียดมากๆนะคะ แทบจะจับมือทุกคนทำแล้วนะคะทุกคนให้ตั้งใจนะ เห็นไหมก็คือเรานะคะก็แนะนำนะ ถ้าใครที่ยิงแอดโดยใช้ผ่าน Account ของ IG นะคะทุกคนให้ใช้บัญชีในการยิงแอดเป็น KTB Debit โค้ชแอร์บอกเลยว่าไม่มีปัญหายิงแอดหรือเราผูกบัตร KTB นะทุกคน ผูกแบบแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะโค้ชแอร์นะจะมีบัญชีอีกบัญชีหนึ่งนะของบัญชีกรุงไทยเนี่ยโค้ชแอร์จะใช้กรุงไทยอีกบัญชีหนึ่งเพิ่มนะเพราะว่าลองกสิกรและมีปัญหาในการตัดเงินกับ Facebook บ่อยมากๆโค้ชแอร์จะแนะนำนะก็คือเราใช้บัญชี KTB นะคะในการที่เราจะผูกบัญชี IG นะคะทุกคนแนะนำเลยอันนี้คือเป็นบัตรแบบที่เป็นบัตรที่ เราสามารถซื้อของออนไลน์ได้นะคะทุกคนอันนี้เลยอยากให้ทุกคนใช้เนาะ เข้าใจแล้วเนาะวิธีการจ่ายเงินการชำระเงินของ IG นะคะทุกคนก็จะมี2แบบนะเดี๋ยว wrap up อีกรอบหนึ่ง อันนี้เวลาที่เราเข้ามา IG ของเราใช่ไหมแล้วเราก็เข้ามาที่คำว่าการชำระเงินโปรโมทแล้วเราก็มาที่คำสั่งซื้อนะคะมันจะขึ้นเลยว่าเราจะเลือกบัญชีไหนนะคะในการใช้ในการยิงแอดถ้าเป็น Facebook ก็คือจะยิงผ่านได้หลายแบบจะทั้งได้แบบเติมเงินทั้งยิงแอดผ่านบัตรเดบิตเครดิตได้นะคะก็แนะนำให้ผูกบัญชีก่อนนะคะเราถึงจะยิงแอดได้นี่โค้ชแอร์ก็เติมเงินให้ทุกคนดูเลยนะคะว่ามันสามารถเติมได้100 200เท่าไหร่ก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่บัญชีของเราว่าเราจะยิงแอดกี่บาทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้บัญชี IG ในการยิงเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นบัตรเดบิตที่สามารถซื้อของออนไลน์นะโค้ชแอร์แนะนำหรือใครที่มีบัตรเครดิตก็แนะนำให้ใช้บัตรเครดิตของกรุงไทยไม่มีปัญหาทุกคน KTC อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะคะทุกคนเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ใช้เป็นกรุงไทยนะคะคือโค้ชแอร์ตัดบัตรกรุงไทยไม่เคยมีปัญหาเรื่องการตัดเงินเลยตัดได้ตลอดเลยโอเคส่วนโบนัสอันท้ายนะคะที่โค้ชแอร์บอกไปก็คือถ้าใครที่มีปัญหานะคะอันนี้คือแบบ แทบจะจับมือทำอีกแล้วก็คือให้ทุกคนมาที่ Facebook ที่เราเชื่อมบัญชีอยู่นะคะบัญชีอยู่เนาะแล้วให้คุณที่เชื่อมบัญชี IG กับ Facebook นี้นะคะให้ทุกคนมาแถบที่คำว่าความช่วยเหลือนะคะแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะคะทุกคนแล้วพอเรากดคำว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนปุ๊บนะคะมันจะขึ้นคำว่าความช่วยเหลือแล้วมันจะสามารถเลือก Account ของเราว่าตอนนี้เราจะขอ ความช่วยเหลือในบัญชีอะไรแล้วก็กดคลิกไปได้เลย แล้วเราก็จะสามารถติดต่อทางทีม Meta Pro ได้แล้วนะคะทุกคนโอเคเนาะ วันนี้ก็มาให้นะคะทุกคนมาตอบคำถามหลายๆคนนะเกี่ยวกับบัญชี Instagram Facebook นะคะทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงเรียนกับโค้ชแอร์นะคะสามารถทัก LINE OA ของโค้ชแอร์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ